สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องคลุมผ้ายางครับ เป็น เวอร์ชัน 4 แล้วที่ผม สร้างมานะครับ ก็จะได้มาแนะนำเพื่อนๆว่ามันพัฒนามายังไงบ้าง ใช้งานดีขึ้นไหม ในส่วนตัวผมผมคิดว่ามันใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ในตัวนี้ ผมเลยมา แนะนำเพื่อนๆดูว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีใช้แล้วก็ คิดอยากสร้างเหมือนผม ก็ไปดูเลยครับ
ก็ในจุดที่ทำใหม่คือ คานนะครับ เป็นคานคานทำให้เหมาะสมกับ รถที่ใช้คนลากเป็นคานจับ เปลี่ยนด้ามจับใหม่เป็น ทรงตัว ยู นะครับ ก็ทำให้เหมาะสมกับ คนลาก แล้วก็ ในจุดที่ เป็น บูทผานครับ ก็ ปกติแล้วตัวเก่าจะ เป็นบูทตัดมาลอง เพื่อเพื่อที่จะดันไม่ให้ ผานขยับซ้ายขวาได้ แต่ตัวนี้ ทำมาเป็นน็อตเลยครับ ก็คือขันล็อกเข้าไปเลย ใช้น็อตเบอร์สิบตัวเดียว ขัน ขันเข้า ล็อกอย่างนี้ครับ แล้วก็ส่วนด้านล้อก็จะเป็นเหมือนกันครับ ตัวเก่าก็จะ ขยับล้อออก คลายน็อตขยับล้อออกแล้วก็ จะเป็น ต้องใช้บูทดัน ขยับเข้าขยับออกปรับตามความกว้างของพยางค์นะครับ จะใช้บูทดัน แต่ตัวนี้ก็ไม่ต้องครับ ขยับออกไปก็ล็อกน็อตได้เลย เนี่ยฮะ ล็อกน็อตได้เลย ส่วนข้างล้อก็จะติดเป็นกิฟครับ เป็นกิฟนะ กิฟล็อก ไม่ให้ล้อขยับเองครับ เป็นกิฟล็อก ส่วนแล้วก็ดึง ดึงเพลาล้อออกไปเลย แล้วก็ขันน็อตล็อกตัวนี้ครับ เพิ่มก็คือมี ด้ามจับที่เป็นตัว ยู แล้วก็ชุดล็อก การใช้งานก็เหมือนเดิมครับ ใช้งานง่าย
ของผานการกบดินก็ อย่างที่ลูกค้าเคย ลูกค้าที่เคยสั่งไป ได้ใช้งานครับก็ เครื่องนี้ก็ ส่งลูกค้าอุบลนะครับ คิดว่าน่าจะได้วิ่งไปส่งเองลูกค้า ก็รอรับแล้วตอนนี้เครื่องเสร็จแล้วแต่ ผมยังไม่ว่างไปส่งสักที ก็เอามาทำ วิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูก่อนว่ามันมีเวอร์ชันสี่แล้ว และต่อไปก็อาจจะมีเวอร์ชันห้า
ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เดี๋ยวผมจะ ให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ก็โทรมาพูดคุยแล้วก็ ให้คำแนะนำผมได้ครับ ว่าต้องแก้ไขจุดไหนบ้างยังไง ก็คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ